<coughs> พี่น้องแนมเข้าไปเห็นอีแม่เสียหญ้าอิหยัง จักแม่นเพิ่นดู๋คักเนาะ สวัสดีทุกคน กะโพดกะโพว่ากลิ่นมันแรง เข้าไปในคอกมันคือบ่เห็นปานนี้เบาะ เขากินขี้หมูน่ะเข้าไปในคอกมันคือบ่เห็นปานนี้ บัดเอามาตั้งไว้ผัดเหม็นอีหลี
อืมบ่งามเป็นหมากเนี่ยมันหาต้นมันบ่งามมากเลยนะ ลูกลอยใช่ไหม
ของข้อยผัดบ่อยากติดปานใดใด จักมันเป็นหยัง งามอยู่เครือน่ะมันหักอั่น ป๊าดโต
โอ้ยสบายดี
เบิ่งดูอีแม่ ลึก
มึงแน่มันขึ้นเฮือนเลยแต่เช้า
ป๊าด
โอ้ตะกี้ว่าสิขึ้นแล้วช้างหญ้าให้งัว เอาไปทอกไปทอกเอามาช้างอีกหนึ่งเลย เมื่อกี้ว่าอีแม่เฮาเอาขี้หมูมา เสียหญ้าบ่เสียหญ้า <laughs> มักบัวไปเฮาแน่
โป้
มันหญ้าลายคงเกินเห็นเนาะ
โป้ป๊าดโตแต่หน้ามึงเอ้ย
แต่ก็มาช้างให้มันเลยดิ
มาใส่อีแม่ถางหญ้าให้อีก
ชับบอกให้เฮาแน่มันว่า
ของเราคือบ่เห็นมีหญ้าเดะเราปลูกน่ะ เราปลูกน่ะมันบ่ได้ขึ้นหญ้าเดะ มันกำลังลามเครือ
วันเนี้ย จนว่าได้ช่วยได้สอบเลย
ลามเครือแหน่ เป็นหมากนำ เด้
มันแปลขี้หมูมาหันท่านไปใส่อันที่ขี้หมูเขา
ตัวเป็นหมากนำก็มี
อันนี้ว่าคือบ่ตักกันใช้ก่อนใช้กับมัน
พู้ เออ ตัวเป็นหมากนำก็มี หากะลามเครือ
โอ้ เอาลีรอนี่จะเช้าเลย
สอง สี่ หก แปด สิบ เออ มันเฮ็ดสิบพอดี
น่ะอันนี้รอนี่ขึ้นว่าเสียพุ่นมาไทย
ปีสิมาเราก็สิเฮ็ดสิบ
ก็มาเสียให้สมุกตรงอยู่ โอ้
ปีสิมาก็สิเฮ็ดสิบคือกัน หากสิบ่เฮ็ดห่างปานนี้
เนี่ยบ่ได้ออกเบิดเด้ถ้าเอาออกเป็นบ่ฮู้
เบี้ยอิหยังอีก เบี้ยบักหุ่ง บักเล่นใหญ่ บักเล่นน้อย งามอีหลีข้าวโพดยายรุนน่ะนะ เป็นต้นเรียงกันคักขนาดเลย
ผู้ใดหดน้ำขี้หมูนี่คือเหม็นแท้
โอ้ย รดน้ำขี้หมูใส่เอาขี้หมูแล้วมันลงใส่หมากอื้อค่ะ เฉพาะมันจั่งเหม็นก็ได้ว่าเหม็นในกระสอบ
ในกระสอบน่ะบ่เหม็นเพราะมันแห้ง
ไปซื้อเอานะไส
ซื้อเงินอยู่บ้าน ฟาร์มหมูเขานี่เด้
ฟาร์มหมูเจ๊กิจนะ
เขาสิมีโกดังขี้หมูเขาน่ะสงสัยมันแห้งแล้วก็เอามาเทเท
ดอกน้อยหรือดอกใหญ่
ตอนนั้นดิ
หลายขี้หมูเขาอยู่บ้านเอียงก็มาเอา เขาขายสอบละสองห้าบาท
โอ้ ราคาตายแล้ว
เอออยู่อั่นบ้านห้วยปังสอบละสามสิบ
เอามาอัน ชาวสอบ สหบาทเนี่ย เอามาซาวสอบมื้อเช้านะวางสวยๆน่ะ สิเอามาใส่หมากอันนี้แหละบ่ขึ้นบ่งามจักดี
และลูกป่านยัง
ก็งามหั้นแหละ สามีฮอร์โมนนะ เอาฮอร์โมนน่ะลง
ใส่ปุ๋ยยังลงไปก็มีแต่หญ้านั่นไปลาม
หญ้าลายมึงได้ช้างออกจากชอบแต่ว่า
ยายสร้างแต่เช้านี่
มึงเบิ่งดูอีแม่นะจนมันอากลากมึงดูพู้
เขากับท่านได้กินชักเขาง่ายแล้วมาเล่น
พู้
เราบ่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วเราเข้าตั้งแต่สวย
อ้าวมึงใส่อี
เคยกิน
ๆยามคือล้นแม่บวบนี่นะ
แม่มันแพง
จากเล่ชับแล้วมันก็ล่นแต่ว่าเก็บอันนี้
เอาฮอร์โมนมารดลง
ยังไม่ใช่เห็ดปุ๊ก
บ่มันอันนั้นตัวแรกแล้วแล้วมันล้มบาดนี้ล้มแล้วก็ตีอันนี้นะ
ปุ๋ย
มันเอาบ่ได้ขึ้นซ้ำ
ยังสิลามอยู่
ไปบุญ
คารวะอั่นเพลี้ยบ่ลงอีกนี่นะ
เพียงมันลง
ของเราน่ะเขียวตลอดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราใส่
ตีแล้วก็ยอดฮักเบิดนี่ไง
เราใส่ปุ๋ยเขียว ก็เขียวตลอด
อันนี้ตั้งแต่ปลูกก็ใส่อัน ขี้หมูจักเถื่อเถื่อหนึ่งหรือสองเถื่อ
เราใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่งแล้วเกือบตาย
ก็เลยอันว่าสิใส่ขี้หมูอีกยายแล้วมาสางแต่เช้ายังบ่ได้ไปกินข้าวเที่ยงเลย
เกือบตาย
หรือว่าอะไรเฮ็ดข้างนี่ ขอโทษนะ ไปเอาขี้หมูว่า
เฮ็ดค้างโอเวอร์
เมื่อวาน
ถ้าเบิ่งนี่บัดเก็บนี่มันสิมาอั่นยากอีกนี่
นั่นแหละยังว่าจงใส่สิเอาบันไดปีนขึ้นไปเก็บอยู่
โอ้ จักไผเฮ็ดสูงกะด้อกะเดี้ย เอ้า หว่านปุ๋ยแบบนี้เลยติ น่ะนี่เลาหว่านปุ๋ยแบบนี้เลยพี่น้อง คือม่วนแท้บ่ทางนั้นบ่ น้องวาน พู้นน่ะหมากโม หมากโมแม่อีเหมยน่ะสิได้กินแหละ
ง่ายแล้ว มันได้กินไว้กว่าข้าวโพดข้าวโพดนี่มันออกหมากเลยก็กลัวสิเป็นอันนั้นก็หลายเดือน
โอ้ย กูยอมแล้วกับข้าวโพดนี่เอ้อ
สามเดือนก็สี่เดือน
บ่แม่นกูยอมแล้วกับหมากโมนี่ กูเมื่อยเหลือเกิน
โมดูแลยากแต่ว่าอืม
ไม่ไหว
พูดถ้าพูดนั้นหน่วยใหญ่
ดูแลยากแต่พ่ออีเหมยมัน รู้จักแจะโตยาลงก็ได้นี่เห็นบ่ ฮะ
อันนี้ประมาณอีกเดือนกว่าๆก็ได้เก็บแล้วมันใหญ่ไป
โอ้ยปานสิไปฮอดเดือน
ข้าวโพดอ่ะมันงานกว่าบักโมบักโมเก็บจนเบิดยังบ่ได้อันนั้นมาทั้งคุณว่าไงตัวดินเป็นกระปุกยากบ่จักเปียบ่จักนอนลงอันนี้เราปลูกมันแตงมา
อิหยังแหน่ซะอันนั้นน่ะ อยู่กกกุงน่ะ
กกกุ้งน่ะมักน้ำกูยังว่า
หมากน้ำอิหยังเพิ่นคือไปปลูกในขี้ดิน
กูสิให้ปลูกในไสซะ
เอ้า ก็ว่าเป็นคูเป็นหยัง
ก็คู่แล้ว
ก็ได้ใส่ข้างใส่หยัง
ทั้งลุ่มสองให้น่ะก็ของลุงเรือนแล้วปลูกบักโมของเราก็งามอยู่ครับบ่ทันได้เป็นหมากดอกกำลังเป็นหมากน้อยมีสองลุ่มแต่กูทั่วดินลงทางนี้ทั้งผู้กูทั่วดินเบิด
วาน บ่ได้เอาน้ำให้มันกินเลยติ บ่ได้เอาน้ำให้มันกินเลยบ่ คือแห้งแท้
มือบ่โหด
สามมือบ่ได้โฮดมือได้บ่ได้เข่าก็บ่ได้โฮดสบายดีเด้อ
แต่ใส่ละไปเอากระสอบขี้หมูมาใส่อีกชูความฝันกันต้องเป็นจริงห้าก็ไม่ปลูกไม่หินด่านนะลูก
มันกำลังเขียนมันจะบ่เป็น
ยังแข็งมันว่าเขาเป็นแบบพวกหินทรายมันยังพอสิซุ่มเนาะอันนี้พอมันแห้งครับบ่ได้โฮดแล้วก็แข็งกระแด่งไปเลย
ก็มันบ่ทันได้มีฝุ่นลงหรือขั้นปีหน้ามันก็สิแบบเราเคยเห็นหน้าเด็กฝุ่นลง
เออ ถ้าเป็นดินธรรมดานี่มันสิอันนั้นปลูกง่ายนี่ดินมันแห้งแข็ง
ปลูกหยังซั้นน่ะในคลองนี่น่ะที่ไถนี่
อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้มาเบิ่งในเป็นหยัง
โอ้ย กูฮอดบ่อยากไปใกล้ซ้ำ
สามารถมาถ่ายรูปได้แต่ว่าต้องนอนถ่าย
โอ้ย
นั่นแหละที่บ่เห็นดอกไม้ปลูกสองมือออกดอก
มึงดูอั่นหมากพริกอั่นยายรุ่นน่ะ
มันตาย
มันเจอลมเดะนี่นะ
งาม
ก๊องจ่องแจ่งแจ่งเบิดเลย
เอามาค่ะ
มันกูดหมักพริกนะ
โอ๊ย อิหยังพะคือเป็นดอกเบิดแหละ
ปลูกสองมือออกดอกเคยไงจักมันอิหยังคือออกดอกไว
ดอกตะเวนก็ออกดอกเลย มันอันนั้นแล้วเฮ้ยมัน
มันล่ำ
มันดอหั้นเดะ
เอาว่านบ่ได้พอสองอาทิตย์เพราะว่าดอกจุ่มพอมาปลูกพอสามมื้อเพิ่นออกดอกเบิดเลยมื้อนี้มันตายเลยสู้แถวนี้นะ
มันถึงเวลามันแล้ว โอ้ย จักสิบ่ตายหยังมันบ่ได้กินน้ำ
เอาสายยางมาแล้วก็มาฉีดเร็วๆ
มึงดูพู้
เดี๋ยวปลูกมาสองเดือนยังปลูกบ่แล้วอยู่มันดอกอะไรอามาลาแล้วมันก็บอกให้เอามาปลูกเด้
ดอกดาวเรืองนะ
ดอกดอกเฮืองนะเออมันปลูกบ่เบิดนะมันสูต้องโฮส
คันบ่มาปลูก
อือ
ซุมื้อ
ใส่ว่างตัวนี้
มันบ่ได้กินน้ำหลายมื้อแล้วนี่เบิ่งนี่
สามมื้อ
มันดินอันอันนี้อยู่แล้วแล้วมันแห้งไวโฮสก็เพราะอันนั้นเฮ้ยแต่จริงมันต้องปล่อยน้ำกับพุ่น
พรชัย มีเหลือตาอีกได้ หือ
แล้วก็ซีมอนต่อ
<laughs> เออ ตัวไหนซีมอนนะ ฮะ
นั่งอยู่หันนะเด้
เออ นั่นแหละจึงว่าเอิ้นพรชัยนี่
นั่งอะไรพรชัยมันบอกว่ามันสบายดี
เออ
ยังสิไปว่าซีมอน
บ่ ก็สิว่าอัน อัน ก็สิว่าอันพรชัยนะมันวินแหละเดี๋ยวนี้น่ะ หน้ามันสิเนียนกว่าเดะเดี๋ยวนี้หน้ามันสิออกมาใสใส
วันนี้ได้เคยใส่เครื่องสำอางสั่งครีมมาเทอละ
ป๊าดโต
โล
ลูกอีเจ้แหละบาดนี้
เตรียมมาผูกแขนโลด
อู้ตายกู
ซื้อมาปลาครีมปลาเมียนเบิด
กูสิไปลี้ไสเนาะบัดนี้เนาะ บอกกูมาผูกแขนอีกแล้ว
ซุมื้อเสื้อผ้าก็ซื้อแต่ของออนไลน์สั่งเองเขาเอาให้นี่เขาบ่ใส่แล้วซุมื้อนี่
เออ ขอโทษจ้ะ
ตัวละห้าร้อยหกร้อยเสื้อผ้า
คุยสาวคุคืนว่ะ
เหยียบโทรศัพท์
บ่
เตรียมตีตลอดเวลา
บ่ซีมอน เอ้ย อั่น พรชัย <laughs> ตายแล้วกู
จะบอกแล้วคือบ่เห็นสัก
บอกผู้สาว บ่
บ่จักแล้วคือบ่เห็นอยู่
ป๊า
บักทำมันก็ยังคุยซุมื้อ
ด
หุ่นใด
กับเจ๊เจี๊ยบ
หุ
มื้อ่นี้เจ๊เจี๊ยบก็มาหา
น บ่แม่นมาหาบ่ล่ะ
เพิ่นวางเงินฮุบสมบัติลาว
บ่มีสมบัตินะ
สูตรก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่า
เลามีพี่น้องจักคนบ่เจ๊เจี๊ยบน่ะบ่
เขาเลยแปดคนแต่ส่วนใหญ่อยู่ไทยหลาย
อืม
เขาไปอยู่ไทยแน่แล้วก็ไปทำงาน
เดี๋ยวไปหาแนวมาตักมาเห็นอันนั้นอยู่
ขี้หมูไปใส่น้ำแล้วมันเหม็นบ่
มันบ่แม่นที่หมู
เอ้าอันมันคือเหม็นซั้นที่รดอั่น
เขาไปตักน้ำขี้มัน
โอ๊ย ก็ว่าเอาขี้หมูตัวนี้ซั้นดอก
มันสิมีบ่อน้ำมันได้เวลาเราล้างมันไหลลงไปในบ่อเขาตักน้ำบ่อมันนะ
อื ม ขี่รถกายเข้ามาเหม็นหึ่งหึ่ง ฮ้วย ขี้หมูตั้งอยู่น่ะคือมาเหม็นกะด้อแท้
โอ้ยายนะเราบอกสูตรแล้วว่าอันพวกเป็นเพี้ยเป็นหยังเนี่ยตักน้ำขี้หมูนะมาใส่บัวโอ๊ตหรือใส่บางสีทดเอาน้ำใสมานั่นแล้วว่าเพี้ยบ่ได้ขึ้นจักดีแล้วอ่ะ
อืม
เอาน้ำใสมันไหน
ป๊าด แต่เพี้ยนำบักอือน่ะ เข้าไปเบิ่งแลงวานนี้เพราะว่าเต็มอยู่
ของคุณเจ้านะ
กะด้อกะเดี้ย
ปีนี้เนี่ยปลูกอิหยังก็ปลูกยาก พอดินยายรุ่นปลูกสองรอบยังคงจ่อง
แปลบัวบ่
พี่อะลงอีก
หน้าใสหน้าเนียน เปลี่ยนทรงผมดีดีเด้อเฮ้ย คันสิจีบหญิงนั่น
เป็นเงาะป่าแล้ว
เขินอีกนะพี่น้องเขินอีก
ไปตัดผมนี่เด้อสู
เออ เอาทรงผมดีดีไปเบิ่งซะก่อน เขี่ยหาใน TikTok TikTok น่ะ
ทางเพชรผมขีดขาเด้
เออกรีดคิ้ว
อืม เขาต้องเอาไว้ฟู สู
บ่มันบ่
สูเอาผมไว้ฟู สูตัดตะติมาแล้วไว้ยาวๆเลยยิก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 แล้วไปดัดเพิ่ม
โอ้ย
ทำมันฟูฟูหวย
อืม
เนาะคนลาวเดี๋ยวนี้ก็มักไปดัดผมเลยผู้ชายอะเฮ็ดให้มันกุยคล้ายๆคนแบบ อยู่เมกอกเมกาสิ
ตามสไตล์
คล้ายๆคือ ทรงผมมันโชครถแห่นี่ เออมันก็สิฟูฟู เพราะว่าเขาหัวยิกแล้วเขาไว้ยาวบ่ได้อันนี้นะ นอกจากตัดสั้นๆ
ลากไสเดี๋ยวนี้เห็นบ่ทรงผมลากไสมันกลับมาฮิตกันอีกแล้วนะ
แล้วอันนี้นะผมมันยิกนั่น
ลากคนก็บ่ไปแล้วว่าซั่น
มันก็มันกับมันมันงอมันยิกกันเลยมันไว้ยาวบ่ได้
บ่มันมีโอกาสสิใหญ่อยู่อันต้นอันตะเว็นนี่
อืมบ่ง่ายมันเตรียมสิออกดอกแล้วก็สิประมาณซ้ำนี้เนี่ยออกดอกนี่ มันล่างเนี่ยมันออกดอกตูมมาแล้ว
หมดโอกาสแล้วครับ
หนึ่งมันล่างปลูกยามแรกแต่ว่าของอามาลาท่านน่ะงามเนาะพี่เพียงพี่
จบ
กำลังออกดอกของมาอันนี้ซ้ำนี่แล้วนี่
มันถึงยามมันแล้ว
ความหมายที่วางไว้ก็คิดว่ามันสิออกประมาณอันเพียงขี้แห่เพียงคอเนี่ยออกเป็นป้าอยู่มันสิงามมาแล้วเพราะว่าติดดินอยู่นี่ ออกดอกไปแล้ว
ของปลูกหล้า
เออหนึ่งมันปลูกหลาซองเขาแบบได้วางแผนดี
มันก็คล้ายคล้ายกันกับข้าวนี่แหละ คันเรา เราดำอันหล้ามันก็
บ่มันก็
บ่งาม
สิเกี่ยวแบบว่าเออปลูกยามแล้งมันออกดอกไว หั่นก็ว่าในสองอาทิตย์จนค่าคืบนี่ออกดอกจุ่มเลยเอาปลูกสองมื้อออกดอก
ซิมอน ลมสาวเลยเดี๋ยวนี้ จีบ จีบหญิงหรือยัง
กำลังเล็งไว้อยู่
เล็งไว้บ่เดี๋ยวนี้ พรชัยน่ะจีบอยู่คุมื้อคุคืนบ่ จนบ่ได้หลับได้นอนหั้นว่า แอบยิ้มอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เรามีรูปมันอยู่ได้ตอนที่มันยังน้อยน้อยอะ เวลา
ไปเอา
ไปกับสาครนะ น้อยน้อย เออ รูปกับอัน เรามาขี่รถอั่นซาเล้งอั่นตามอัน
เขาปิด
อันนั้นนะ อย่าเข้ากกอัน
ปิดแล้วบ่น้ำในแท่งนะ
กกเปือยนะ
ผู้ใดรดน้ำแล้วก็ปิดแล้ว
สะวอนรถทางพู้น
บอกเขาปิดแล้วบ่ที่มันเปิดลงสระนะ
ยัง มันลงจากจากอยู่
มันข้ามเลยได้ปิดเดี๋ยวสิบ่มีน้ำหด เพราะว่าหาท่อมาต่อลงนี่บ่ง่ายกว่าบ่วัน อันนี้มันสายอย่างแจ๊ดแจ๊ดหดหดแล้ว
สี่โมงแล้ว น้ำก็สิค่อยแล้วบัดนี้
ถ้าว่าเราปล่อยน้ำหลายๆเนี่ยมันชุ่มเฮิงมันหลายมื้อ
มันแห้งโพด
เออคันเขาใส่ปุ๋ยแล้วประมาณอีก
และหลักสวน
สามสิบมื้อต้องมาส่ง
<laughs> มีผู้สาวอีกโอ้ย เป็นบ่าวเลยเฮ้ยแป๊บเดียว
แต่มันรอดแล้วบัดนี้นะเพราะว่ามันติดแล้วติดแล้วโอกาสติด
มันสูงเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ย
มันเข้าใหญ่กว่า
มันสูงเบิดแล้ว
พอมันรอดแล้วเราก็ติดไปยังไงพวก
หือ
จะเสียตัวใหญ่หรือเสียตัวน้อย
บ่ให้ทำ ผู้สาวอ้ายพอใส่น่ะงามอยู่
มันรอดมันก็ได้เมื่อแล้วก็
บ่จัก
เจ้าบ่ได้เห็นติ เจ้าบ่ได้ส่องเห็นบ่
มันน่าว่าหนาคือแม่งหลังงาม
เหี้ยนะ
<laughs> ไปพังเสื้ออำมาลาบูลลี่เขาไปเบิดหั้นแหละ
มันเหนียวมัน
หน้าคือแมงละงามว่าซั่น <laughs> กูเป็นตาหน่ายเด้
อ๋อจะซื้อได้อยู่เออ
ต้องเที่ยวเพราะว่า
บ้านใดบ้านใด
งัวงับใส่มัน
บ้านใดพรชัย
แต่ว่าอีพวกนั้นมัน
จังหวัดยังก็
ลูกไผ่เจ๊แหล่น่ะบ้านใด
จังหวัดยังก็
หือ
จังหวัดยัง
มันบ่เป็นดอกได้มันมันเป็นเพี้ยแล้วดอกมันก็แห้งไปเลยเห็นบ่ตัวนั้นเรียกตัวนั้น
โหน
ภาคเหนือบ่คือตัวภาคเหนือบ่
มันก็ แห้งไปเลย
โอ้ยมันปลูกไก่หมูก็ยังเป็นเพียเป็นไทยอยู่ป่ะ
จังหวัดยังก็ไอ้ไส้
ดินใช่ไหม
เขาจะ
อิหยังนะห่มหว้าน่ะ
ดอกตะเวนแห้งแล้ว
นี่ พ่อร้อนเด้
นะ เพราะมันเป็นแบบตัวนี้น้ำใบ
มันบ่ถูกกับดินแหน่ก็ปานนั้นเนาะ
บ่จังหวัดยัง
ใบมันเหนียวเลย
ยังเซินเขา
มันเป็นดินดากกับหมากหินเดะ
เขาเซินกับหับกันที่
จักสิปลูกใส่หยังเนาะมันจั่งสิงาม ดินธรรมดาบ่ ดินดำบ่
พอล้อ
ถ่ายรูปจะเทื่อละซิมอน ไปปลูกเนาะ
ศูนย์
มันออกดอกเต็ม
อิหยังนี่ผูกเชือกไว้เฮ็ดหยังนี่
จ่องตูบ
<laughs> บ่วัน วัน ลมแรงจนได้ผูกเชือกบ่นี่นะ <laughs> ป๊าดโธ่ โพดโพ
สามเจ็ด
ใช่
ข้างล่าง
เออ โพดคัก
ตะกี้ผูกจองไป
มันโลดแนมบ่เห็นหยังเลยบัดนี้ข้าวโพดขึ้นแล้ว แนมไปหาก็บ่เห็นเลย ไผมาไผบ่มาบ่รู้ซ้ำ
แล้ว
พี่น้องสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตรงนี้แล้ว
กับบรรยากาศยามแลงแวะมาเล่นทางนี้นะ มาหาเบิ่งเครื่องปลูก มาหาเบิ่งเครื่องปลูกสิมาหาเบิ่งของตัวเองเด้อบัดนี้ เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ลงคลองไส้ไก่ไว้อยู่
อยู่ อยู่แขวง
แต่ว่าล้นคลองไส้ไก่ไปเบิดแล้วบ่จักน้ำก็ดาย
เอาเอ็ดไปซื้อเรือแปนใส่ขี้มูน มันนำขึ้นไปโหดแล้วเนี่ย แต่ว่าฟังทั้งนี้
ส่ำนี้
ทั้งข้างหน้าข้างนี้มันซุ่มบ่ต้องพูดหลายพูดบาง